บรรยากาศชั้นเรียน วิชาระบบฐานข้อมูลและการออกแบบ วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ เราได้เปิดการเรียนการสอนระดับ ปวส สาขางานเทคโนโลยีสารสนเทศ และในการเรียนต่อรายวิชา เราจะมีทักษะและวิธีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เพื่อนสอนเพื่อน เราให้เพื่อนเก่งช่วยเพื่อนที่อ่อน เพื่อให้ผู้เรียนทุกคนสามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จในการเรียนการสอนไปพร้อมกัน มีการสอนเสริมในทักษะที่ยังขาดความชำนาญ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถที่จะก้าวไปสู่ในรายวิชาอื่น ๆ ที่มีความสัมพันธ์และต่อเนื่องกันได้ ด้วยบรรยากาศการเรียนรู้ที่อบอุ่น ทำให้ผู้เรียนมีความสุขในการเรียน และเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ